เมื่อ ช่วงแรกนะครับได้มีการนำเสนอเรื่องของการค้าการลงทุนนะครับร่วมกันทั้งสองประเทศประเทศไทยและประเทศมาเลเซียทีนี้ครับ นั่นเป็นเรื่องของข้อสงสัยบางประการของพี่น้องประชาชนนะครับกลุ่มผู้ประกอบการว่า จะมีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่าข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับในเรื่องของการเปิดด่านการร่วมลงทุนร่วมการค้ากันนะครับที่ด่านพรมแดนสะเดาแห่งใหม่ดังนั้นครับทางผู้แทนสสผู้ประกอบการด่านนอกสะเดาครับก็ได้ร่วมยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะครับย้ำถึงความต้องการของพื้นที่ห้ามปิดด่านปัจจุบันหลังเปิดใช้ด่านใหม่ไปติดตามครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับนาย เศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็ได้ลงพื้นที่จุดเชื่อมรอยต่อถนนด่านสะเดาแห่งใหม่กับด่านบูกิตกายูฮิตัมของประเทศมาเลเซียเพื่อเป็นการยกระดับความร่วมมือด้านการค้าชายแดนการท่องเที่ยว และการเดินทางข้ามแดนที่สะดวกมากยิ่งขึ้นระหว่างประเทศไทยและมาเลเซีย ซึ่งก็คาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับการเตรียมเปิดใช้ด่านสะเดาแห่งใหม่ ผู้ประกอบการและพี่น้องประชาชนชาวด่านนอกครับต่างก็มีความกังวลใจอยู่บ้างนะครับว่า เมื่อเปิดใช้ด่านสะเดาแห่งใหม่แล้วจะมีการปิดใช้ด่านปัจจุบันซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจชายแดนเนี่ยนะครับได้รับความเสียหายอย่างหนักในเรื่องนี้นางสาวสุภาพรกำเนิดผลสสเขตหกสงขลาก็ได้มอบหมายให้กับคณะทำงานยื่นหนังสือผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาส่วนหน้า เพื่อให้ตรวจสอบและนำข้อมูลที่ถูกต้องมาชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับชาวบ้านรับทราบโดยเร็วที่สุดครับและขอยืนยันว่าจะมีการผลักดันเต็มที่ที่จะให้เปิดใช้ด่านสะเดาแห่งใหม่ในการขนส่งสินค้าซึ่งขณะเดียวกันด่านปัจจุบันก็ยังคงเปิดให้บริการปกติเช่นเดิมเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยครับใช้ช่องทางนี้เดินทางเข้าออกประเทศไทยต่อไป พร้อมกันนี้ครับก็ยังมีตัวแทนชาวด่านนอกในนามสมาคมผู้ประกอบการรักด่านนอกได้มารวมตัวกันที่หน้าโรงแรมวิสตาซึ่งเป็นสถานที่ประชุมและรับประทานอาหารของนายกรัฐมนตรีไทยและมาเลเซีย เพื่อเป็นการยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีและขอสอบถามความชัดเจนครับในประเด็นนี้ดังกล่าวและต้องการให้นายกรับปากกับชาวบ้านและผู้ประกอบการว่าจะไม่มีการปิดด่านแห่งเดิมอย่างแน่นอน ทางนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายให้กับเลขานุการพร้อมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นผู้รับมอบหนังสือดังกล่าวโดยยืนยันนะครับว่าจะมีคำตอบที่ชัดเจนมาให้กับชาวบ้านได้ทราบโดยเร็วที่สุด การเปิดด่านเศรษฐกิจนะครับถ้าพูดถึงในพื้นที่ด่านนอกจะเป็นด่านเก่าด่านใหม่เนี่ยครับก็เป็นด่านเศรษฐกิจทีนี้ครับด่านเก่าก็คือที่ใช้ผ่านเส้นทางกันอยู่เป็นประจำพอไปเปิดเส้นทางใหม่ทางผู้ประกอบการทางชาวบ้านร้านค้าต่างๆเนี่ยก็หวั่นวิตกกังวลใจนะครับว่าถ้าไปเปิดด่านใหม่แล้วด่านเก่าเนี่ยจะปิดตัวลงหรือว่าจะเปิดควบคู่กันไปซึ่งนั่นก็หมายถึงเรื่องของความ ไม่มั่นใจนะครับจึงอยากจะเรียนให้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับไหนๆท่านก็ลงพื้นที่และก็รับหนังสือยื่นที่ผ่านไปยัง ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเนี่ยครับที่ทางนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินให้ท่านรองผู้ว่ามารับหนังสือจากพี่น้องประชาชนที่ไปร้องเรียนนะครับยื่นหนังสือว่าจะดำเนินการพูดคุยหาข้อตกลงนะครับ แล้วก็จะนำมานะครับถึงข้อชัดเจนเนี่ยครับมา บอกกล่าวให้กับพี่น้องนะครับได้ทราบโดยเร็วที่สุดแต่มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะต้องชัดเจนนะครับเพราะว่าด่านเก่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นเส้นทางหลักๆเลยนะครับเป็นเส้นทางเศรษฐกิจการค้านะครับสถานประกอบการต่างๆเยอะแยะมากมายที่ด่านนอกสะเดาก็ขอให้นะครับทุกอย่างคลี่คลายแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ